กับสบายดีพี่น้องสบายดี FC ทางแพงมาสุขุสุขคนสู่หมองสู่บอนเนาะพบพ่อกันก้าวกับซ่องบ่าวภูไทพี่น้อง พ่อกันย่ำสวยๆ จักมาจักโมงตอนนี้กะ หลังจากทำมาหาเฮ็ดพี่น้องเอ้ยเข้าสู่ภารกิจเดิม ภารกิจเก่าภารกิจเดิม ที่เฮาขาดบ่ได้ เฮ็ดหยังล่ะบัดนี้กลมโก้กลมโก้อยู่
สบายดีพี่น้องหลกหญ้าพี่น้องมื้อสุดท้าย
คือต้นเขาเพิ่นว่ามื้อสุดท้ายพี่น้องบ่ได้สุดท้ายได้อพี่น้องเอ้ย
สุดท้าย
มื้อวานกับเลาะเบิดมื้อมื้อเช้านี่ก็เลาะจนสวย
เมื่อวานเอาไปบ้านโนนสูงพี่น้อง เยี่ยมน้องทราย
มื้อวานน่ะพาน้องน้ำโซกไปเที่ยว
เยี่ยมน้องทรายน้องเคยลาสาวลาพี่น้อง หญ้ายังบ่แล้วพี่น้องเอ้ย
ยับไปนะกว่า
หญ้าบ่แล้วเราต้องหลกหญ้าก่อนพี่น้อง
ปูกับยาลกถาว่านี่
ยังเหลือซองให้กันมีแต่แม่มันพี่น้อง
ชาวกระตุนใส่เบิ่งหญ้าพี่น้อง กับบ่หลายปานใดดอกพี่น้องเอ้ย
เงี้ยงปลาดุก เงี้ยงปลาดุก
หญ้ายังก่อนนะ
เงี้ยงปลาดุก
สองมือใส่เนี่ยนะมือเดียวแล้วแบบบ่แล้วจักเทื่อได้พี่น้องเนาะ
มือเดียวนะ
แนมไปแต่ละธงโอ้ยธงยายดอกบ่เห็นนำมื้อนี้เนาะ
บ่มีหญ้าหญ้าหมดแล้ว
พุ่นธงเขาเจ้ากับพี่น้องเขาเจ้าก็ลกคือกันได้2-3จุด แนมไปสิเห็นคนดอกก็ง่วยก็ง่วยอยู่ บรรยากาศ
งมง่วยงมง่วยยังงมง่วยนะพี่น้อง
ลกหญ้า
ลูกหญ้าพี่น้องลูกหญ้าสังเกตนี่
ลูกชายก็ให้ปู่เอาให้
คันหน้าพี่น้องเอ้ยเต็มคันหน้า
ตอนนี้ก็จักแม่นจักโมงแหละ
ประมาณ9 โมงกว่าพี่น้อง9 โมงกว่า
9:40แล้วเด้อ
ฮะ
9:40
ดีได้ขึ้นแล้ว
จะได้ขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ยห้องก็ลงมาซากระตุนนะ เพราะว่าไปหาเฮ็ดมาแล้วก็กินข้าว
เอามา ทำใหญ่อีกเป็นชั่วโมง
แล้วก็มาต่อยหมักลำไยเป็นชั่วโมง ต่อยลำไยลงมากินมันแตกก็ล่ะ น้องก็ได้ลงมาลูกชายรับแล้วก็ลงมาปูขึ้นไป มาลกซอยเด้อพี่น้องเอ้ยทางอยู่ไกลอยู่ไกล ลาวไทยแล้วก็ต่างประเทศ
สิลกซอยเจ้าเนาะพี่น้อง
ซอยเด้อเนาะ
ลกหญ้าขี้ข้าน
ข้าวก็บ่งามปานใดดอกพี่น้องเอ้ยข้าวน่ะบ่ได้งามคือสาวการ์ตูนได้อพี่น้อง สาวการ์ตูนงามกว่าข้าวหลาย
ย่องเองอีก
ย่องเอาเองแล้วบ่เคยเห็นไผย่องจักเทื่อเกิดมายังบ่มีไผชมอยู่ว่าสาวการ์ตูนงามจักเทื่อ
บ่มีไผงาม
ลกเฮาก็ลกบ่ค่อยเกลี้ยงปานใดดอก
ลกย้อนเอาพี่น้องเอ้ยเอาแต่ตัว หญ้าใบใหญ่มันต้นใหญ่มัน
พุ่นพอน้ำสูงเขาก็เอามาใส่
เอาฝุ่นให้หญ้าขึ้นบ่
เมื่อคืนดอก
ถ้าฝุ่นใส่ในหญ้ามันขึ้นแล้ว
ว่าทางน่ะ ทางน่ะลกหญ้าคามาพอมื้อ ข้างหน้าเขาก็สิใกล้ๆหนทางเสียงรบกวนนี่เด้อพี่น้องเอ้ยนี่ใกล้หนทาง รถเที่ยว
ถนนใหญ่เนาะ
สัญจรไปมาอยู่นี่
ถนนใหญ่
นั่นก็ครัวบ้านนาหว่าพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คือหนา ไฮ่นา
ยังคือนะ
หลกไปนะ อย่าว่าดูเนาะพี่น้อง
ยังคือนะ อันนี้หน่อยคือนะยังคือนะ
<laughs>
มันคือยังคือนะเนาะ
คือไฮ่นาเนาะพี่น้อง
สิมาคุ้มกันเนาะพี่น้องเนาะ หลกหญ้าได้มันเป็นหลกเขาเนาะพี่น้องสิง่าย หลกเขาง่ายอยู่ดอก บ่แล้วดอกมื้อนี้นะมืดๆหญ้าลายพี่น้องบ่ลายแล้ว
บ่แล้วบ่ หาแล้วยางดูนะพี่น้องเนาะก็แล้วจักเทื่อเรื่องนี้แต่ยางนี่จ้ะ
หญ้าลายพี่น้อง เมื่อยละ
ไปเลาะหาเฮ็ดจนเป็นวินบ่ได้พี่น้องเอ้ย บัดมื้อวานนี่โชคดีขนาดขี่รถกายมา ก็เห็นอู้ บัดมื้อนี้เลาะจนขาล้าย่างจนบ่อยากฮอดเฮือน
เห็นมันคนหลายก็เฮ็ด
ไปป่าเลยเห็นคนฮ้องกันแล้วป๊บแต่คนย่านย่านคนฮ้อง คนหลายโพดโพ
โหหน่อยเนาะ
โคกมันบ่กว้างบ่ได้ก็เลยกลับมา ฟ้าวกินข้าวไปลกหญ้าเฮาดีกว่าวะบ่ต้องไปเศร้าไปเด้อบัดนี้วะถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยถ้าบ่เห็นคลิปก็แสดงว่าเฮาบ่ได้ไป
บ่ไปแล้วลกหญ้าแล้วมันหาอยู่บ้าน
เพิ่นว่าเพิ่นสิลกหญ้าเพราะเพื่อ สิมาหาอยู่บ้านมันก็หมดก่อนแต่ว่าเฮ้ย
มื้อก็เมื่อแล้วเนาะ
ป้ามื้ออื่นก็มื้อเพราะเพื่อเพิ่นสิหว่านพุยเพราะเพื่อเพิ่นสิฉีดยาพี่น้อง ฉีดพุยเนาะ
สีพุยแม่นวันพุย
ฉีดพุยเนาะเออ พุยน้ำ
มันสิยากหยังพี่น้อง ตาตาดไปแล้ว
หญ้าก็บ่ดกปานใดดอกหากแต่เฮาอยากเล็มออก ข้าวขี้ลายก็เลยเล็ม
มีหมากลำไยหม่องนี่ คือจะเกิดไวแท้
สาวการ์ตูนกินว่าหั่นนี่พี่น้องยืนกินอยู่กับๆเลย ลงมาทันได้หญ้าพอเส้นดอกสาวการ์ตูนนะ
กินลำไยเลย
กินลำไยเบิดหัวหนึงเลย
โพดโพดออก
กองทัพต้องเดินด้วยขา ถ้าเฮาบ่ได้กินเฮาก็บ่มีพลังขาเฮาก็เดินบ่ได้เนาะพี่น้อง ลกง่ายอยู่เนาะ
ง่ายอยู่ดอกคนเบิ่งเนาะพี่น้อง แต่คนโลกมันที่มันยาก
ปาด เพิ่นว่าสิเอาแล้วมื้อนี้พี่น้องให้นี่นะกว้างเติบเด้อผู้ไกลๆผู้
เนี่ยแล้วโลกบ่ได้โลกละเอียดก็แล้ว
มาลุ้นมาชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อว่าเพิ่นสิแล้วหรือบ่แล้ว
แล้วค่ำๆ
แล้วก็ค่ำๆเพิ่นว่าปาดโธ่
ตอนเช้าก็แล้วดอก
อลีแหละค่ำมื้อนี้น่ะบ่แล้วเช้านี่
ตอนค่ำก็จักมันสิแล้วหรือบ่
สาวการ์ตูนลกหญ้าซอยเพิ่นก็เด้อพี่น้องเด้อ
หลังจากเอาลกพี่น้องลก แต่เช้าได้ส่ำนี้แล้วพี่น้อง เต็มคันหน้าเลยหญ้าเฮาพี่น้องเอ้ย สาวการ์ตูนกำลังลกอยู่พี่น้อง บัดลกแล้วพี่น้องสิประมาณนี้พี่น้องเฮาบ่ได้ออกหมดเนาะ มันหลายโพดพี่น้อง คันบ่ลกเพิ่นบ่งามเนาะพี่น้องเนาะ คันลกแล้วไคแด่หญ้ามันออก เขามันก็สิขึ้น จักหน่อยหนึงเฮาสิเอาปุ๋ยมาใส่บัด เบิ่งสาวการ์ตูนหลกหญ้าพี่น้องบัดนี้ เปลี่ยนกันพี่น้อง เปลี่ยนกันหลก ใกล้เฮาสิขึ้นแล้ว 11 โมงแล้ว ตอนนี้ก็
สวัสดีพี่น้อง อีกรอบ บ่มีแฮงเว้าแล้วเมื่อย
เมื่อยโพดโพ
มีน้ำก็หิว
สาวการ์ตูนก็หลกหญ้าพี่น้อง บ่มีแฮง มีแฮงยังนี่ สาวการ์ตูนนี่ หลกหญ้าคือก้มหลกอย่างเดียวแท้วะ หลกเข้านำเด้อ
อันนี้หกหลกออกเบิดแล้วนะ
เมื่อยแฮงพี่น้อง เพิ่นบ่สูนละ สูนแฮง บ่จะเว้านำแล้วพี่น้อง เมื่อยแฮงแล้วเพิ่นละ หาเฮ็ดมาเมื่อยๆ มาหลกหญ้าอีก มาเจอไฮ่ใหญ่พี่น้อง หลกแล้วก็กองไว้ สังเกตพี่น้องสิให้เบิ่ง สาวการ์ตูนน่ะกองไว้ ให้ไผเอาขึ้นเนาะบาดพี่น้อง
เอาขึ้นก็เอาขึ้นเถอะเอาขึ้นก็ตายเอง
กอง นั่นพี่น้อง บ่ตาย จักหน่อยหว่านปุ๋ยไปสิงามกว่าเก่านะพี่น้อง
มันบ่ได้ทั่วแผ่น มันงามแต่เป็นกองก็อย่ามัน คิดเบิ่งหั่น
ตั้งแต่ได้กองพี่น้อง
กองไว้กองไว้ มันก็งามนะ งามอยู่ในกอง มันบ่ได้งามทั่วกลางไฮ่
เจ้าก็สิว่าหลกหญ้าแล้วจังบ่แล้ว เหลียวลงมาไฮ่นาไปยังกองอยู่
อย่ามันแล้ว บ่เห็นดอก เขาท่วมเบิดล่ะ
มื้อนี้บรรยากาศดีอยู่พี่น้องเอ้ย
มันก็ดีเดี๋ยวนี้นี่แหละ
บ่แดดปานใดเนาะ บรรยากาศดี
ๆ ลองหันไม้ล้างอยู่ปากๆ อยู่
ว่าโต ปานไฟติ
เอ้ย
ลกๆ จักหน่อยก็ขึ้นละ 11 โมงก็ขึ้น
สั่งได้
11 โมงครึ่งก็ขึ้นแล้วเนาะพี่น้อง
ตบฟาดนี่ได้นี่
ตอนนี้หาก็ 11 โมงตรงๆ พี่น้อง นี่อีกครึ่งชั่วโมง
ขึ้น
แล้วบ่แล้วบ่ แล้วบ่แล้วก็อย่ามันเนาะพี่น้อง
ไม่แล้วเฮ้ย ว่าสิพาแล้วก็ตายก่อนนะ แหง
แล้วบ่แล้วก็มื้ออื่นเฮาก็เฮ็ดใหม่
โอ้ย มื้ออื่นว่ามื้อแลงแล้วสิพาแล้วก็ลงมาอีกเนาะ
มันแล้วดอกมื้อแลงก็
บ่แล้วก็ลงมาอีก
ยันว่าบ่ลงเนาะ
เห็นว่าก็ลงมาแต่ละเทื่อให้มันแล้ว เหลือแต่แข้วก็จ่อยแล้วนี่ เอาไปมาแข้วก็สิบ่เหลือเด้ มันหล่นทิ้งบ่ได้ เมื่อย
เมื่อยแฮงเนาะพี่น้อง เดี๋ยวขึ้นไปพลังเห็ดปวกอีกพี่น้อง เห็ดปวกแกงกินอีก
เห็ดปวกที่น้อยนั่นแหละ
เห็ดปวกบ่หลายปานใด 5 โมงเช้านี่พี่น้อง
ล้างแล้วไว้อยู่ดอก ปวกน้อยเดียว
อันนั้นก็เถียงนาเฮาพี่น้อง บ่อนำโชคนอนอยู่เนี่ย นำโชคนอนอยู่พี่น้อง ขามาพังนี่ก็เจ้าก็ลกคือกันสามคน เขาสิไวกว่าเฮาดอกพี่น้อง สามคน เดี๋ยว
ไปไปมาบ่มีหยังบ่มีแล้ว เจ้าไปลงมาคือข่อย
เลี้ยวเบิ่งแบบนี้คือภูพี่น้อง แต่บ่แม่นต้นไม้ มันงามเนาะ เบิ่งมันเพียงลำๆ อยู่พี่น้อง สังเกตพี่น้อง บรรยากาศบ้านเฮาพี่น้อง ลมโฟยๆ ตอนนี้ใบ สังเกตใบเขาพี่น้อง บ่อยากขึ้นก็ได้ดอก ส่ำนี้เย็นดีอีหลี
บ่ได้ น้องส่งให้หาแม่ บัดมามีไก่หนทางนี่ขายขี้หน้าผู้เจ้าอลีหญ้านี่ก็ได้
เฮาบ่หลกก่อนเนาะ หลกตอนบ่มีเนาะพี่น้อง จั่งบ่ขายขี้หน้าไผ
คนกายไปกันยา คนกายมากกันยา
มีแต่หญ้าว่ะ
ขายขี้หน้าผู้เจ้า
นี่พี่น้อง หญ้า
จังขี้คร้านเลยพี่น้อง
หญ้าเฮาก็ประมาณแหละพี่น้อง บ่หลายปานใดดอก สาวการ์ตูนเว้าคือแล้ว แต่ว่ากระเทินหลกแล้วหลกให้มันหมด
นี่นะบ่หลาย หักหลายที่สุดในท่งพี่น้องเอ้ย
หลายที่สุดในท่งคือไฮ่แหละพี่น้อง ปกติไฮ่อื่นก็บ่ค่อยมีดอก
ไฮ่อื่นน่ะบ่มี ไฮ่นี่น่ะหลายที่สุดแล้วนี่
คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้พี่น้อง ได้อำลาพาจากแล้วพี่น้องเอ้ย ถ้าติดใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อพี่น้อง เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน